ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เออลง base makeup มีคิ้วมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวนะคะอายแชโดว์ที่สามารถสอยได้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเอ่อแบรนด์ที่ปามก็เพิ่งเคยเห็น แล้วก็ใน สอง อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทดลองใช้แล้วรู้สึกว่าอ่าชอบอยู่นะคะ วันนี้เราก็จะเลยมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะคะ เผื่อใครแบบสนใจหรือว่าบางทีเนี่ยไปต่างจังหวัดแล้วลืมพกเครื่องสำอางไปต้องมีงานแบบอีเวนท์ที่มันแบบว่าเออฉุกละหุกเออแบบอีเวนท์ที่แบบเออไปหาไปงานแต่งงานเพื่อนไปอ่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่พกเครื่องสำอางแวะเข้าเซเว่นซื้อตัวนี้เป็นอายแชโดว์ได้นะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะชวิงนะคะนี่คือแบรนด์ Melo ค่ะ Eye Color Palette นั่นเองนะคะ เบอร์ ศูนย์หนึ่ง Spring Nude นะคะ สอยมาในราคาน่าจะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้าจะไม่ผิดเพราะว่าซื้อมานานแล้วนะคะ มีขนาด ห้าจุดห้า กรัมนะคะทุกคน ก็เขาบอกว่ามีสี่เฉดสีใน palette นะคะ แล้วก็สีชัดติดทนเกลี่ยง่ายเนื้อนุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสีที่มันแบบรู้สึกว่ากันตายกับหลายๆคนผิวโทนประมาณปาล์มอะไรเงี้ยใช้ได้นะคะ ขาวเหลืองเนาะ เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบง่ายๆอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบว่าเป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เขาจะมี shimmer หนึ่งสีค่ะ glitter อีกหนึ่ง แล้วก็ matte สอง ซึ่งแบบใช้งานได้ง่ายมากๆเลย วันนี้เราก็จะมา create look ให้ทุกคนดูกัน ซึ่งก็จะเป็นลุคที่มันแบบเออทดลองแต่งไอ้เจ้าใช้ไอ้เจ้าตัวนี้แต่งแล้วรู้สึกว่าเออมันได้อยู่ช่วงแรกๆประมาณจะงงงกงกงหน่อยช่วงที่เขาซื้อเขามาแรกๆเพราะแบบเออยังไม่รู้ว่าเออจะใช้ยังไงดีนะคะ แล้วตัวเนี้ยเขามีเนื้อ matte ให้ด้วยใช่ปะมันจะมีความเหมือนแบบเอามาลงแก้มได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำให้ดูนะ เริ่มต้นนะคะมันจะลงเป็นสีเข้มไปเลยนะคะ กับแปรงอันนี้ของเอ่อโมชิโมชินะคะ ทุกคนมันจะเป็นแปรงลักษณะแบบนี้ ก็จะจิ้มสีไปนะคะ สีค่อนข้างชัดแต่ว่าก็มี fallout ค่อนข้างเยอะนะคะ มันจะไม่ใช้ eye base eye primer อะไรเลย ก็จะลงแบบว่าครึ่งวงกลมที่เปลือกตาไปก่อนนะคะ ก็จะเลยรอยพับเปลือกตามาค่อนข้างประมาณหนึ่งเหมือนแบบก็เนี่ยครึ่งวงกลม หรือว่าถ้าใครถนัด shape เหลี่ยม shape แบบเรียวๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไปได้เลยนะคะ เนี่ยก็จะค่อยๆเกลี่ย สีมีความชัดเจนโดยที่ไม่ต้องลงเอ่อ eye primer นะคะ ก็จะใช้แปรงเนี่ยค่อยๆเหมือนแบบ blend ๆเข้าไปก่อนนะคะ ในขั้นตอนแรก สีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ฝั่งมันจะแต่งตาไปพร้อมกันเลยทั้งสองด้านนะคะ ก็จะแบบค่อยๆแบบว่าเกลี่ยๆไปเนาะ อันนี้มันจะเป็นโทนแบบมีความน้ำตาลอมชมพูติดส้มหน่อยๆอะไรเงี้ย แต่ก็จะเป็นแบบโทนชมพูซะ ซึ่งมันจะแบบแต่งง่าย โทนน้ำตาลโทนชมพูอะไรเงี้ยปาล์มว่าแต่งง่ายสำหรับสำหรับผิวขาวเหลืองอย่างปาล์มนะ แต่ถ้าเป็นแบบผิวสองสีปาล์มก็ไม่แน่ใจเนาะว่าเออจะขนาดไหนอะไรเงี้ยนะคะ เนื้อเกลี่ยง่ายอย่างที่เขาว่านะคะ แล้วก็ pigment สีค่อนข้างแน่นเดี๋ยวมันจะค่อยๆนะคะ ค่อยๆแบบเติมทีละนิดนะคะ แล้วก็เกลี่ยๆคือจากอ่าด้านล่างตาแล้วค่อยฟุ้งขึ้นไปข้างบนนะคะ ตัวนี้เขามีแบบ eye palette หลายๆแบรนด์ที่ออกมาเนาะแบบหลักๆก็จะแบบที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นแบรนด์ Merrezca หลักๆเนาะที่เห็นแล้วก็จะมี เอ อาร์ ยู Star อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบรนด์นี้เนี่ยปามเพิ่งเคยเห็นแล้วก็เออสนใจเลยเพราะสีเขาแบบเฮ้ยมันน่าใช้มากๆเลยสำหรับสีของเขาเนาะเพราะแบบมันสีแบบโทนแบบกันตายอ่ะเออเธอ แล้วปามมาใช้แปรงลักษณะกลมๆแบบนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆสาวมีแน่นอนก็จะใช้กับใช้กับสีอ่อนนะจ๊ะพอออกซึ่งพอเอาเยอะนะ แล้วก็จับไปปลายแท่งนะคะ มาเกลี่ยช่วงบริเวณกระบอกตาจนถึงคิ้วนะคะปามปามเอาแปรงลักษณะแบบนี้นะคะ แบบ detail brush แบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาลงที่โคนขนตาโดยแตะสีแรกคือสีที่เข้มที่สุดนะคะ โดยเชื่อมจากปลายหางตาออกมาเนาะ แล้วก็ค่อยๆไล่มาช่วงข้างในนะคะ มันเรียกเรียกไม่ถูกอะ นี่ ปลายหางตาแล้วก็ช่วงช่วงที่มันเป็นแบบแก็บว่างตรงเนี้ยก็เติมช่องว่างเข้าไปด้วยนะจ๊ะ คือจริงๆเนี่ยปาล์มเนี่ยเอ่อแต่งตาแบบก็ไม่ได้ค่อยเก่งหรอกแต่ก็ชอบแต่งตานะ แล้วก็รู้สึกว่าสาวๆสมัยนี้เขาชอบแต่งแบบแนวโตอินเนาะ ซึ่งยากอะ ปาล์มรู้สึกว่ามันไม่สามารถเหมือนแบบโหอยู่ด้วยหน้าที่ขาวมากๆขนาดนั้น คือชอบชอบความขาวๆวอกๆแหละ แต่อันนั้นมันก็ขาววอกจนเกินไปนะ แล้วก็แบบโอ้มันจะไม่ค่อยใช้ชั้นสักเท่าไหร่ แล้วก็จะแตะสีอ่อนด้วยค่ะ มา blend blend ช่วงด้านหน้าไปจนถึงกลางๆเนาะ ใช้สีเข้มค่ะ ลาก dolly eye นิดนึง ข้างล่างใต้ตรงเนี้ย ตอนนี้มันจะดูเละๆเทะๆนะเห็นไหมทำตาตุยๆแล้วก็ลาก ทำตาตุยๆแล้วก็ลากจ้ะ แค่นั้นเอง จะลากยาวลากอะไรก็แล้วแต่อัธยาศัยของเธอเธอเองว่าเธอจะลากแค่ไหนเนาะ glitter ค่ะ นี่แบบแปรงที่มีความแบบแบนๆหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ นี่ ก็มาลงทับเปลือกตาไปได้เลยจ้ะ glitter สวยนะ แต่ว่าก็เกล็ดใหญ่นิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้บาด ไม่ได้บาดตานะคะ แต่ว่าเกล็ดใหญ่เลยอะแล้วก็มี shimmer สีอ่อนเนาะ อ่อนสุดนะคะ มันใช้กับแปรง แล้วก็มาลงเป็น dolly eye เบาๆ แต่ว่าแต่งตาเนี่ย เออสีสีเนี่ยพอแล้วเนาะ แต่ว่าปาล์มรู้สึกว่าเพิ่มตัว highlight powder อันนี้ที่รีวิวไปแล้วนะคะ เพิ่มไปนิดนึงก็แล้วกันเนาะ ให้มันตาแบบว่า เปิดกว้างมากกว่านี้นะคะปามจะใช้ใน palette นะคะ ปัดแก้มโดยใช้สีอ่อนค่ะ ก็จะปัดไปเลยเนาะช่วงนี้ ดูดิสีชัดนะเธอ จะปัดแบบเป็นกระจุกอะอธิบายไม่ถูกอะปัดแบบเป็นกระจุก <laughs> ผมเรียกไม่ถูกอะผมไม่เห็นเขาปัดอย่างเงี้ยมันก็อยากปัดบ้างแต่ว่าปาล์มอะก็ฝีมือไม่ถึงไงสีเข้มเอาทำอะไรอะก็ปัดเหมือนกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลองดูก่อนสีเข้ม ตรงกลางไหม จะเห็นปะ มันดูช้ำเลือดช้ำหนองไปปะเนี่ยโอเคเดี๋ยวปามจะไปกรีดอายไลเนอร์นะคะ ปัดมาสคาร่าติดขนตาปลอม แล้วก็ทาลิปสติกอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดู finish look อีกทีนึงว่าจะเป็นจะไดบ้างนะคะ โอเคค่ะทุกคนปามก็ไปแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูก่อนนะว่าตาเป็นยังไงบ้าง ก็จะติดแผงขนตาที่คิดว่าใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ ก็แต่งหน้าประมาณนี้ คือปาล์มเนี่ยไปเพิ่มความแบบ dolly eye เพิ่มขึ้นก็คือใช้สีเข้มเนี่ยลากยาวมากขึ้น แล้วก็ใช้ glitter กับ shimmer ผสมกันเพื่อทำ dolly eye นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ส่วนสีตาด้านบนคือ glitter สวยมาก คือแบบสวยมากสีละมุนตุ้นมาก แล้วก็เอามาปัดแก้มเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครที่ชอบโทนแบบว่ามันออกคือจริงๆเนี่ยใน palette อะมันดูเป็นความแบบชมพูนิดนึงแต่จริงๆอะคือพอแต่งตาแล้วมันออกเป็นชมพูอมส้มมีติดน้ำตาลหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ลุคเนี้ยไปกันได้ค่ะ เพราะว่าเราเอาอ่าอายแชโดว์มาปัดแก้มแล้วปามรู้สึกว่าสีมันสวยนะ มันมีความแบบจ้ำๆอย่างที่ปามต้องการเลยนะคะ คือสีสวยสีชัด แล้วก็เกลี่ยง่ายไม่เป็นปื้ดไม่เป็นก้อนนะคะ ไม่ได้ใช้ eye primer หรือ eye base ก็สีชัดนะคะ shimmer ดี glitter ดีมี fall out พอประมาณ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้แบบโห fall out ฟุ้งกระจุงกระจายอะไรเงี้ย ถือว่าโอเคในราคาประมาณนี้ แล้วก็เขาคิดสีมาให้เราแล้วเราแล้วนะคะ ก็สีสีใช้งานง่ายค่ะ อันเดียวเปรี้ยวได้ตลอดทริปก็คือได้ทั้งตาแล้วก็ได้ทั้งแก้มเลย คือเหมือนแบบว่า ถ้าใครชอบแต่งหน้าโทนนี้ซื้อไปเลยคุ้มแน่นอนนะคะ แล้วก็ glitter แบบสวย คือ glitter เนี่ยเหมือนจะใหญ่นะคะ แต่ว่าไม่ได้บาดผิว ถือว่าทำได้ดีสำหรับความคิดปาล์มหรือว่าถ้าบางคนเป็นคนผิวแพ้ง่าย หรือว่าเป็นผิวผิวที่sensitive มากๆอะไรเงี้ยอาจจะรู้สึกว่าระคายเคืองตา แต่ว่าส่วนตัวปาล์มไม่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแต่งลุคงานบุญแบบเบาๆใสๆไปเดทวันวันแบบว่าอ่าแรกแย้มเด็กๆน้อยๆเด็กๆนะคือแบบว่าวัยมัธยมอะไรเงี้ย ปลายไปเดทกับผู้อะไรเงี้ยไปเดทกับแฟนแต่งเบาๆก็ได้อะลูกไม่ต้องแผงขนตาใหญ่ละกรีดอายไลเนอร์ใหญ่ขนาดแม่นะลูกนะก็คือแบบเบาๆอะไรเงี้ยคือได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่วัยรุ่นวัยไม่สรุ่นวัยดิฉัน คืองานบุญงานบาปได้หมดค่ะทุกคนมันครอบคลุมอะสำหรับตัวบามเพราะว่ามันได้ทั้งแก้มแล้วก็ตาเลยคือมันก็ได้ตาแหละเป็นหลักอะเนาะแต่ว่าสิ่งเหนือสิ่งอื่นใดมันได้แก้มมาด้วยเพราะสีมันเป็นสีเนื้อ matte นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยค่ะตามมาในโซเชียลมีเดียได้เลยค่ะรีวิวจ้า by Twitter หรือ ไอ จี แอปเปิลนะคะใครที่ยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยไม่งั้นจะพลาดของถูกและดีราคาหลักสิบร้อยต้นๆไม่เกินสามร้อยไม่เกินห้าร้อยแน่นอนใครจะดีจะโดดเด่นให้ปามกดปุ่ม Super Thanks ได้เลยตรงนั้นจะเป็นรายได้เช่นกันหรือว่าสแกน คิว อาร์ code มาก็ได้นะคะก็จะกราบขอบคุณมากเลยถ้าไม่สะดวกใจในการแบบว่า donate ก็สามารถดูโฆษณาทุกๆชิ้นแล้วไม่กด subscribe ตรงนั้นจะเป็นรายได้เช่นกันนะคะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าอยากให้บัมรีวิวอะไรก็ถามถามกันมาได้นะแต่ว่าต้องดูด้วยว่า budget ดิฉันไหวไหมเพราะดิฉันไม่ใช่คนที่มีสตังค์แล้วก็ช่องเรายังเป็นช่องที่สนับสนุนนะคะของถูกและดีแต่หลักๆเนี่ยในสองปีที่ผ่านมาจะไอ้ในปีนี้แหละเน้นเป็นหลักๆในปีนี้ก็จะเน้นเป็นเครื่องสำอางแบรนด์ไทยเสียส่วนใหญ่แล้วจีนอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยแล้วนะเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวมีสารประลงประหลอดนู่นนี่นั่นโน่นแล้วแบบว่าคนใช้ตามแล้วจะแบบเกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นโน่นแล้วเดี๋ยวจะมาโทษฉันดิฉันรู้สึกว่าเออแบรนด์ไทยอย่างน้อยมันก็มีเลขที่จดแจ้งนู่นนี่นั่นโน่นเรายังสืบเสาะหาว่าเออเขามาจากไหนอะไรยังไงได้อะไรอย่างนี้นะคะโอเคไปแล้วค่ะทุกคน Have a nice day วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.